สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้ชั่วโมงประวัติศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะ การศึกษาประวัติศาสตร์ไทยโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ก็คือการศึกษาประวัติศาสตร์ในการศึกษาเหตุการณ์ในอดีต สามารถศึกษาได้โดยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ ใช้ในการศึกษาค้นคว้าหรือเรียบเรียงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ จากหลักฐานต่างๆ เพื่อให้สามารถเข้าใจเรื่องราวในอดีต อย่างชัดเจนนะคะ การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โดยใช้วิธีทางประวัติศาสตร์ มีอยู่ด้วยกัน 5 ขั้นตอนนะคะ ดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 1 คือการกำหนดหัวข้อที่เราจะศึกษานะคะ ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมข้อมูลและหลักฐานนะคะ ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบข้อมูลและหลักฐาน ขั้นตอนที่ 4 การสรุปความรู้ ขั้นตอนที่ 5 การนำเสนอผลงานนะคะ ต่อไป หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หมายถึงหลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เรื่องราวบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ เช่น ศิลาจารึก พงศาวดาร จดหมายเหตุนะคะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็หมายถึงสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมา อย่างเช่น เครื่องมือเครื่องใช้ โบราณสถาน โบราณวัตถุ อาวุธ ตำนานท้องถิ่น คำบอกเล่านะคะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อย่างเช่น โบราณสถาน เห็นไหมคะ นี่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อะไรอีกคะที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร โบราณวัตถุเป็นหลักฐานที่ก็ไม่เป็น ลายลักษณ์อักษรเหมือนกันนะคะ ดูที่ เครื่องปั้นดินเผาต่างๆ ใช่ไหมคะ ต่อไปหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นต้น หมายถึงหลักฐานหรือข้อมูลที่ได้จากผู้พบเห็นเหตุการณ์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยเฉพาะอย่างเช่น จดหมายเหตุ ศิลาจารึก พงศาวดาร บันทึกใบลาน รวมถึงสื่อต่างๆ และโบราณสถาน โบราณวัตถุ เช่น วัด เจดีย์ พระพุทธรูป อันนี้อะไรคะ หลักศิลาจารึกเป็นอะไรคะ หลักฐานอะไรคะ เป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะ ต่อไปหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นรองหมายถึง หลักฐานหรือข้อมูลที่ได้จากตำรา หนังสือหรือสื่อต่างๆที่มีผู้เขียนหรือผู้ทำรวบรวมขึ้นมาภายหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว โดยจะนำข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้นเนี่ยมาเขียนเป็นเรียบเรียงเป็นเรื่องราวต่างๆ หลักฐานชั้นรองจึงมีความเชื่อถือน้อยกว่า แต่หนังสือตำราหรือสื่อต่างๆที่เขียนหรือทำขึ้นมาภายหลังจากเหตุการณ์ทำให้เราเนี่ย สามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ มาดูค่ะหลักฐานชั้นรอง จะเป็นพวกหนังสือหรือตำราต่างๆนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานชั้นรอง ส่วนวันนี้ที่จะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ก็คือใบงานอันนี้นะคะ หลักฐานชั้น ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลทางหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วเติมคำตอบให้ถูกต้องนะคะ จำแนกความสำคัญแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ แบ่งออกเป็น2ประเภท คือหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นต้นก็คืออะไรคะ ก็คือหลักฐานหรือบันทึกโดยผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตนเอง ในช่วงเวลานั้น อันนี้นักเรียนสามารถย้อนกลับเข้าไปดูในสไลด์ด้านบนเลยได้นะคะว่ามันหมายถึงอะไรอย่างเช่น หลักฐานชั้นต้นอย่างเช่นอะไรคะ พงศาวดารภาพถ่ายหลักฐานชั้นรองอย่างเช่นตำราบทความอนุสาวรีย์ประมาณนี้นะคะ มาดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์หมายถึงอะไร หมายถึงร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีตที่ยังคงหลงเหลือ อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ จำแนกตามลักษณะ จำแนกตามลักษณะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะนักเรียน แบ่งออกเป็น2ประเภทมีอะไรบ้าง หลักฐานที่ เป็นลายลักษณ์อักษรกับ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรคืออะไรนักเรียนกลับขึ้นไปดูในสไลด์ด้านบนได้เลยนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ